สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก หนึ่งหกเก้าสองเก้า ครับ หนึ่งหกสองเก้า สามตัวบน หกสองเก้า สองตัวบน สองเก้า เลขท้ายสองตัวล่าง สี่เจ็ด ครับผลการออกสลากหวยฮานอยปกตินะครับ ทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ห้าเก้าแปดแปด ครับ เลขท้ายสามตัวบน เก้าแปดแปด สองตัวบน แปดแปด เลขท้ายสองตัวล่าง เก้าสาม ครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ครับ ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก เก้าเจ็ดสามเก้า ครับเลขท้ายสามตัวบน เจ็ดสามเก้า สองตัวบน สามเก้า เลขท้ายสองตัวล่าง ห้าห้า ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอย พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยกันเลยนะครับจากการนำเลขท้าย สี่ตัวหวยฮานอย เด็กในเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออก เก้าแปดแปด มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับผมนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ สี่ตัวครับในสี่ตัวมีหนึ่งมีสามมีหกมีแปดครับหนึ่ง สาม หก แปดเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักสิบครับ และหลักหน่วยครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์นะครับนี่คือเลขเด่นหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลักสิบนะครับสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสาม ห้า แปด ศูนย์จะได้ชุดสองตัว สองตัวหวยฮานอยเด่นครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ห้า สาม ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ เก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดครับ เป็นเลขชุดสองตัวบนนะครับในสิบหกชุดนี้ จะเดินหรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับส่วนในชุดสรุปเด่นครับ ผมจะตัดให้สมาชิกได้ดูนะครับในชุดเด่นนะครับจากสิบหกชุดนะครับผมจะตัดให้น้อยชุดนะครับมาดูหลักสิบสี่ตัวครับหลักสิบสี่ตัว สี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับผมเน้นไปที่ เลขสี่ครับเน้นไปที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวาง หลักสิบครับหลักหน่วยครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสาม ห้า แปด ศูนย์ครับสาม ห้า แปด ศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับเน้นเลขห้าเน้นเลขศูนย์นะครับวางหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับสี่กับเก้าจับคู่หลักหน่วยสองตัวครับห้ากับศูนย์จะได้ชุดเด่นสองตัว สองตัวบนดังนี้ครับสรุปจับคู่ไว้นะครับชุดเด่นครับมีสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ชุดครับจากสิบหกชุดครับจะเหลือที่สี่ชุดครับในงวดล่าสุดนะครับงวดของวันที่ยี่สิบแปดนะครับงวดของวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะผมสรุปชุดเด่นไม่มาครับผมเน้นไปที่เจ็ดแปดครับมาออกที่แปดแปดครับออกที่แปดแปดเลยครับนี่คือล่าสุดครับส่วนตำแหน่งหลักร้อยถือว่าเดินนะครับเน้นสี่กับเก้าครับในชุดสี่กับเก้าที่ผมเน้นไว้นะครับเก้า สอง สาม สี่ เจ็ด แปดครับแต่เป็นในเลขชุดหวยฮานอย VIP ครับซึ่งออกเจ็ด สาม เก้าครับเจ็ด สาม เก้ามาเป็นชุดในชุด คู่โต๊ดนะครับชุดโต๊ดสามตัวบนครับ มาออกเจ็ด สาม เก้านะครับเป็นน่าเสียดายเพราะว่า ผมเน้นไปที่นะครับ เก้า เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดครับมาออกที่แปดแปดครับไม่มาเจ็ดแปดครับนี่คือ งวดล่าสุดครับนี่คือเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวของหวยฮานอยครับหวยฮานอยปกติออกเก้าแปดแปดครับส่วนหวยฮานอย นะครับฮานอย นอกจากฮานอยปกติไม่เดินครับเพราะเป็นเลขซ้ำกันนะครับเลขซ้ำกันเป็นเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลมีสามเก้า สองเก้า ห้าห้านะครับนี่คือ ผลการออกงวดวันที่ยี่สิบแปดครับส่วนงวดวันที่เก้าครับในชุดสรุปเด่นครับ สรุปดึงเด่นจะเดินหรือไม่ครับนี่คือสิบหกชุดเด่นนะครับชุดเต็มครับ ที่ผมดึงเด่นมาสี่ชุดครับสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์นะครับมาลุ้นกันจะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุดสามตัวบนครับ มาดูตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก แปดครับ หนึ่ง ห้า หก แปดเน้นเลขหนึ่งครับเน้นเลขหกวางหลักร้อยครับดึงหนึ่งกับหกวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดสี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์จะได้ชุดสามตัวบน หวยฮานอยเด่นครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับหนึ่งวางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ครับหกวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด จะได้หก สี่ ห้า หก สี่ ศูนย์ หก เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ทั้งหมด แปดชุดครับจับชุดได้แปดชุดเต็มๆครับในแปดชุดนี้ครับผมจะสรุปเด่นให้สมาชิกได้ดูครับเพื่อที่จะเหลือน้อยชุดนะครับ ในชุดเด่นครับผมเน้นไปที่หนึ่ง เก้า ห้าครับเน้นหนึ่ง เก้า ห้าเป็นชุดเด่นครับส่วนชุดรองครับไปที่หก สี่ ศูนย์ครับรองหก สี่ ศูนย์ครับนี่คือชุดเด่นและชุดรองเหลือแค่สองชุดครับหนึ่ง เก้า ห้าและหก สี่ ศูนย์แค่นั้นครับจากทั้งหมดแปดชุดครับส่วนในชุดสองตัวบนครับในชุดสองตัวบนสี่ชุดเด่นนะครับผมเน้นไปที่เก้าห้าครับรองที่สี่ศูนย์ครับมาลุ้นครับชุดเด่นและชุดรองจะเดินหรือไม่ครับนี่คือเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอยนะครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับออกเก้าสามครับเก้าสามครับเลขท้ายสองตัวล่างครับผมนำเลขเก้าครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบและเลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีหนึ่งมีสองมีหกมีเจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดเป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับ ผมนำเลขสามคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสองมีสี่มีเจ็ดมีเก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับผมเน้นไปที่เลขหนึ่งครับเน้นเลขหนึ่งเน้นเลขหกครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเน้นที่เลขสี่ครับเน้นที่เลขเก้าครับผมจะนำหลักสิบสองตัวหนึ่งกับหกครับจากคู่หลักหน่วยเด่นสองตัวสี่กับเก้าครับในชุดสองตัวบนดังนี้ครับ มาดูชุดสองตัวล่างครับพรานโทษครับในชุดสองตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่และหก เก้า สี่ชุดนะครับเป็นเลขชุดสองตัวล่าง ในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นครับผมเน้นไปที่หก เก้าครับเน้นหก เก้าครับเป็นชุดเด่นครับชุดรองไปที่หนึ่ง สี่ครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่าง หวยฮานอยครับมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับแนวทางสูตรที่ได้คำนวณนี้เน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี พี ครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นในชุดสองตัว บนสองตัวล่างครับจากชุดสองตัวบนสองตัวล่างที่สรุปชุดเด่นไว้ครับผมสรุปชุดเด่นไว้ก็มีนะครับมี สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ และหก เก้าครับนี่คือชุดเด่นสองตัวบนและสองตัวล่างมาได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างครับทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ และ วี วี ครับนี่คือสูตรเลขท้ายนะครับสองตัวบนสองตัวล่างซึ่งเดินดีมาตลอดต้องมาลุ้นกันครับในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจะเดินตามสูตรไหมครับส่วนชุดเน้นครับสามตัวบนครับเน้นไปที่หนึ่งเก้าห้าครับ เน้นหนึ่งเก้าห้าครับสองตัวบนเน้นเก้าห้าครับสองตัวล่างเน้นหกเก้าครับ นี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับสามตัวบนชุดรองหกสี่ศูนย์ครับรองหกสี่ศูนย์ รองสองตัวบนครับสี่ศูนย์ครับรองสี่ศูนย์ สองตัวล่างหนึ่งสี่ครับตรงกลางหนึ่งสี่นะครับ นี่คือชุดเน้นและชุดรองนะครับส่วนเลขวิ่งครับ วิ่งบนครับเน้นเก้าครับวิ่งล่างเน้นเก้าครับวิ่งลงเก้าวิ่งล่างเก้ามาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรไหมครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับในชุดสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างรองสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างครับในชุดเน้นชุดรองสองตัวนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดเก้า ห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่เก้า เก้าอีกชุดหนึ่งครับ ในชุดนี้ครับชุดเน้นและชุดรองมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติ และ วี พี ครับมาลุ้นกันครับในชุดเด่นนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ลงที่พี่สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกสูตรหวย ขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ